เป็นไงฮะหมาเรื่องหมาในวัดเนี่ย
เยอะ
ทำไมถึงไม่มีแล้วตอนนี้
เดี๋ยวนี้ไม่เห็นคนมาปล่อยแล้วลูกเออ
เดี๋ยวเอาแมวมั่งหมามั่ง แต่นี้ไม่
มีหมาแมวมามาปล่อยที่วัดนี้เยอะไหมฮะ
เยอะครับเยอะ
เยอะแล้วแล้วแล้วทำไงหลวงพ่อทำไง
หลวงพ่อท่านก็ดำริและเขียนป้ายไปติด
ตั้งแต่นั้นมาเป็นไง
จากนั้นก็เบาหน่อยครับไม่ค่อยมีคนมาปล่อย
ก่อนมีคนเอาหมาแมวมาปล่อยเยอะไหมฮะ
เมื่อก่อนนี้ นำมาปล่อยมากพอสมควร เมื่อนำหมาและแมวมาปล่อยที่วัดมากขึ้น ก็ทำให้ เป็นที่ลำบากใจในการทำความสะอาดในการเลี้ยงดู ขยะหรือว่ามูลเกี่ยวกับหมาและแมวที่เอามาปล่อยในวัด จึงคิดหาสโลแกนหรือนโยบาย ที่จะไม่ให้คนนำหมาและแมวเข้ามาปล่อยในวัด จึง เขียนสโลแกน ให้ลูกศิษย์ ทำป้ายขึ้น แล้วก็นำไปติดไว้ในวัดดังที่เห็น และมีใจความว่า ผู้ใด ต้องการ ที่จะให้ลูกพลัดพรากจากพ่อแม่ พี่พลัดพรากจากน้อง ผัวเมียจะพลัดพรากจากกัน ให้นำหมาและแมวมาปล่อยที่วัด หลังจาก ที่ได้ทำป้ายอันนี้ติดไว้แล้ว ก็ไม่มีใครนำหมาและแมวมาปล่อยที่วัดอีกเลยขอเจริญพร